สวัสดีทุกๆคน เอ๊ะการ์ดจอขึ้น วันนี้จะมาแบบแปลกนิดนึง จะมารวบรวมเกม อ่า มินิอินดี้เกม สามเกม ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก มาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่า เกมแรกชื่อว่า Experience เดิม Experience สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ประสบการณ์ของ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นยังไงมารับชมกันเลยดีกว่า อ่ะ จอขึ้น จอขึ้น โอ้ยแม่ Current เหมือนกับว่าเรา เหมือนเราเล่นเกม เกมตู้เล็กๆอยู่อะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ให้เราเก็บไปเรื่อยๆใช่ไหมอือหือ เพิ่มดนตรีโมซาร์ทให้กูด้วย แต่ดนตรี โอ๊ะ ทะลุได้ว่ะ อือหือ มัน มันช้า มันสโลว์ ไม่ชอบอ่ะ เออ What เออ อืม รู้สึกเหมือนโดนแทงหูขวาหาย อืม หูขวาฉันหายไปแล้ว ใครฟังหูฟังนี่ก็คือหูขวาดับไปแล้ว โอ้โอเออ ไม่ชอบดนตรีอย่างนี้เลยอะ มัน น่ากลัว อืม อืม มีเปลี่ยนสีให้ด้วย อุ้ย รู้สึกจอยมันลื่น โอ้ย แมงวันตอม โอ้ย What the โอ้โอ โอ้โอ โอ้ ขยับไปทางขวาไม่ได้ เอ้ย ขยับไปทางซ้ายไม่ได้ กระโดดได้อย่างเดียว ตายแล้ว โอ้ย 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 หืม มันขยับลำบากเหลือเกิน อืม อืม งี้ โอ้ยมันขยับลำบาก โอ้ยอย่า จะทำอะไรฉันเพิ่ม อย่านะ อืม อืม หูดับเรียบร้อย โอ้โอ โอ้โอ รู้สึกหูดับ หายร่วง อืม ไม่ชอบเลยเวลามันเงียบอย่างเงี้ย อ่า อ่า กูตาย อ่า จบเฉยเลย อารมณ์ประมาณว่าเราเป็นหนูทดลองอะหนูทดลองในการทดลองอะไรสักอย่าง ใช่ไหม ใช่แหละ เกมต่อไปกันเลยดีกว่า เกมนี้ชื่อว่า Good-Boy เด็กดี เหมือนกับว่าเริ่มมาเราก็อยู่ในห้องนอนเลยปะ ทำไมมันเงียบวะ หมาของคุณเจสเปอร์นอนอยู่บนเตียง เล่นกับลูกเทนนิสบอล อ่า เพชรเจสเปอร์ ลูบหัวมัน อ่ะ ลูบสักหน่อย มันดูจะ happy มากๆเลย ที่คุณให้ความสนใจมัน เหมือนกับว่านี่เป็นห้องนอนเราไหมเอ่ย นาฬิกาปลุก ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง สามสิบแปดนาที อ่า เตียงนอนเจสเปอร์ มันแพงมากๆเลยนะ แต่มัน แต่เจสเปอร์ชอบนอนอยู่บนเตียงของคุณตลอด อืม เข้าใจ ฉันก็เปย์แมวเยอะ ไม่เคยจะนอนเลย อ่า คอมพิวเตอร์ เก้าอี้คอมพิวเตอร์ มันร้องเอียดอาร์ตดังมากเวลาที่คุณขยับมัน คอมพิวเตอร์ เตอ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  ถังขยะ มองไปข้างใน ก็เต็มไปด้วยขยะ ไม่รู้ว่าคุณคาดหวังอะไรจากนะนอกนอกเหนือจากนี้ ก็ถังขยะก็ต้องมีขยะ <laughs> จะให้มีอะไรอะ ซากคนหรือไง ตู้ ตู้หนังสือ มันไว้วางหนังสือ อ่านหนังสือ มันไม่ค่อยมีหนังสือเท่าไหร่ อ่า นี่ประตู มันดึกแล้วนะที่จะออกไปข้างนอกคืนนี้ อ่า ไฟ ปิดไหม ปิดเลยก็ได้ ก็จะนอนแล้วนี่ อ่า นอน นอน ทำไมไม่มีเสียงในเกมวะ คุณไม่แน่ใจว่าทำไมคุณตื่นขึ้นมา มันรู้สึก แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ คุณหันไปมอง อ่า เจสเปอร์ก็นอนอยู่ข้างๆ คุณมองมันไม่ค่อยเห็นมากเพราะมันมืด แต่คุณก็ยังเดือดเลย แต่คุณก็ยังยื่นมือไปลูบหัวมัน มัน อ่า เลียมือของคุณตอบกลับมา คุณรู้สึกสบายใจขึ้น น้องนอนไม่หลับ
หัวใจลำกระซับกระซ่าย
คุณได้ยินเสียงเหมือนกรงเล็บเกาอยู่ เนี่ย นี่สินะที่ทำให้เขาตื่น คุณคิดว่ามันมาจากประตู เปิดมันไหม อ่ะ เปิดก็เปิด อืม เจสเปอร์อยู่ข้างนอก เจสเปอร์ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันคิดว่าเธอ คิดว่าแกอยู่ใน ห้องของฉัน บนเตียง อ่า กูเตก และที่เหี้ยกว่าคือมันเลียมือมึงด้วย <laughs> มันเลียมือมึงด้วยอ่ะ มันเลียมือมึงอะน้ำลายผีอ่ะ <laughs> สั้น สั้นแบบสั้นสั้น ไป เกมต่อไปเลยดีกว่า เกมต่อมา เกมนี้ชื่อว่า He Needs His Medicine เขาต้องการยาของเขา อืม อืม ฉันคาดหวังอะไร มันคงไม่มีภาษาไทยหรอกอีดอก ไป เริ่มเลยดีกว่า กด E เพื่อ interact กับ object เออ อืม เป็นเสียงเปิดไฟที่แสบหูมาก อีเหี้ย อะไรเอ่ย รองเท้า อันนี้อะไรส้วม บันทึกที่สี่ ลึกลงไปข้างใน ฉันรู้ว่าเขาไม่ทำมันหรอก ฉันไม่คิดว่าเซรั่มอ่ะมันจะใช้เวลาเร็วนะ และฉันรู้ เอ๊ะ และฉันก็หวังว่า ความเซนซิทีฟ ความไวในการได้รับแสงมันจะ พัฒนาขึ้นหลังจากที่เขาได้รับ ยาช่วงแรกๆไป ทำให้เขาได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันผิดไปหมด แต่ว่าไม่มีอะไรจะทำลายคนคนนี้ได้ เท่ากับความทะเยอทะยานที่ผิดๆของเขาละ เมื่อวาน ฉันให้ยาโดสสุดท้าย โดส โดสสุดท้ายไป แต่ว่านั่นมันสำหรับฉัน มันไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำมันยังไง แต่ว่าฉันแค่เริ่มจะทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นเขาเป็นแบบนั้น ถึงแม้มันจะเป็นเพียงแค่ชั่วชั่ววินาทีก็ตาม สำหรับเขา แม้จะเป็นแค่หนึ่งโดสที่เขาต้องการ แต่ว่ามันก็จะต้องเป็นใครสักคนหนึ่ง ที่จะต้อง นำ ไปส่งให้เขาแม้กระทั่งโดสสุดท้าย ฉันแค่อยากจะพักแค่นั้นเอง กินยาเกินขนาดเหรอ ยาที่ขนาด อืม โอ้ย อืม กูเกลียดแฟต ไออย่างเอ้ย โทรศัพท์ บทความที่สามลายมือไม่เหมือนกันปะ ใช่ไหมเหมือนลายมือไม่เหมือนกัน บางครั้งการทำงานแบบผู้ที่มีญาณทิพย์มันอาจจะช่วยให้ ความเครียดของฉันลดลงบ้างนะ ฉันต้องคาดการณ์ว่าเขาจะมาใน รูปแบบที่ไร้เหตุผล อะไรที่มันดูคาดการณ์ไม่ได้ในฝันที่ไม่มีเวลาของเขา และเขาเพิ่งจะทำมันในเช้านี้ หนึ่งคำ ดี เอ็น เอ ที่ผสมกันใช่ อินเทอร์เน็ตความรู้ ชีววิทยา มันเริ่มผสมผสานในความเป็นมนุษย์ นี่มัน นี่มัน next level มันขั้นกว่าของการพัฒนาการของมนุษย์ไปแล้วนะเนี่ย evolution แม้แต่เวลา อ๋อ มีแค่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ ว่าเขากำลังเจอเรื่องพวกนี้เข้าไปมากมากมากแดะ มากขนาดไหน แต่ว่าดูเหมือนกับว่าสัญญาณของเข็มฉีดยาเหมือนกับว่าเข็มฉีดยาวางไว้เยอะ ในออฟฟิศของเขานั้น มันเริ่มจะทำลายความหวังของฉันแล้วสิ ถ้าพวกเราต้องการที่จะมีปีกอยากที่จะมีปีกมากนัก มนุษย์ และนก มันควรที่จะสามารถแทนกันได้นานมาแล้วสิแต่ว่ามันทำไม่ได้ และ มันคงมีเหตุผลที่ดีในการจะอธิบายเรื่องนี้ มนุษย์และนก คือนางอยากโดสยา เยอะๆเพื่อที่จะอีโวเป็นนก หรอ นมอ๋อบลีด เย็ดเคบลีดบลีดภาษาไทยนี่คืออะไรนะ เหมือนน้ำยาไว้กัดอะ น้ำยาไว้กัด แบบแรงๆกรดแรงๆ ให้เอาเข้าห้องให้ครบก่อน อือหือแฟดแฟดมึงนี่นะแสบตาเว้ย journal ที่สองยังเหมือนของคนแรกอยู่วันนี้เป็นวันที่เขา สารภาพกับฉันว่าเขารู้สึกบ้าบอมากขนาดไหนความรู้สึกของ self consciousness ความรับรู้รู้สึกถึงตัวเองมันรู้สึกว่าแบบมันพุ่งสูงตลอดเวลาเลยปกติเนี่ยเขาจะรู้สึกอิจฉา นกเขารู้สึกอิจฉานกที่อ๋อเขารู้สึกอิจฉานกจนความรู้สึกเขาอะ เริ่มจะกลายเป็นอยากจะกลายเป็นนก อยากจะกลายเป็นหนึ่งหนึ่งใน สิ่งมีชีวิตนั้นคุณรู้ไหมว่าเขาพูดถึงว่าเขาพูดว่าอะไรฝันมันสิแล้วคุณจะคว้ามันได้เย็ดเคเอางี้เลยนะหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละมันคล้ายๆกันดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่คำตอบที่มันควรจะควรจะเป็นแบบนี้เลยนะแต่ฉันก็รู้ว่าคำตอบแบบนี้น่ะมันจะนำสิ่งที่เป็นหายนะมาจนถึงที่สุดแน่ฉันน่ะแทบจะพูดอะไรไม่ออกเลยเพราะว่าฉันน่ะตะคอกฉันตะคอกฉันตะโกนใส่เขาให้เขาหยุดความบ้าคลั่งนี้ฉันพยายามที่จะเขียนสิ่งที่ฉันจะอ่าต้องใช้ไว้ในการพูดที่จะทำให้ตัวเองใจเย็นลงคือ ไอ้เหี้ยซับไม่ก็ยากเหลือเกินคือเหมือนกับว่าเขียนเขียนสิ่งที่จะคิดเสียงเขียนสิ่งที่จะพูดไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองใจเย็นในการที่จะไปพูดกับเขาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าแบบคือ <laughs> หัวร้อนจนแบบแหกปากจนเจ็บคอ แสดงว่าคนไข้คนนี้คือแบบ โดสยาหนักจนอยากจะเป็นนกจริงๆแล้วพยายามที่จะทำให้ตัวเองเป็นนกเนี่ยเหรอ กาว เรามีกาวเรามีรองเท้าเรามีอะไรนะบลีด อืมเกลียดไฟ อะไรเอ่ย โอ้ โอ้รู้สึกเหมือนจะเป็น ending ปะ ว่าเราเลือกจะใส่อะไรบ้างก็ได้ ไอ้ยะ กูเล่นมาตั้งนานนี่กูไม่ได้กระพริบตาเลย นี่คืออะไรนี่คนคนคนไข้ของเราเหรอ You need to make the medicine before you meet him. คุณต้องทำยาของคุณก่อนที่คุณจะเจอเขา เฮ้ย กูเพิ่งเห็น ไม่ได้ไม่ได้เราต้องอ่าน เอาละบทความบทความแรกสุด ความชอบของเขานั้นมันจะบ้าคลั่งมากขึ้นและมากขึ้น เขาแทบจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนอกจากข้ามประโยคสนทนาของเราแล้วก็อ๋อ นอกจากข้ามประโยคประโยคสนทนาทุกอย่างและพูดถึงจะงอยปากและปีกและฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไรอีกต่อไปแล้วการพยายามจะค้นหาปัญหาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นมาดูจะไร้ประโยชน์ไปหมดดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่เห็นปัญหาในตัวเขาเองมันดูจะเป็นฉันตลอดเลยนะที่พยายามจะทำอะไรที่มันเกินเลยหรือไม่ก็พยายามที่จะหยุดเขาที่จะ พยายามมีความสุขในตัวเขาเองฉันได้บทสรุปออกมาคือนิสัยที่ผิดปกติของเขาจะหยุดลงแค่ที่เขาเป็นคนทำให้มันขยายใหญ่มากขึ้นเองหรือไม่ก็การตัดสินใจสุดท้ายคือมันมีสิ่งสำคัญหลากหลายอย่างที่เราต้องที่เราจะต้องทำในชีวิตมากกว่ามาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้นกนี่ดูนางบงเพราะอันนี้คือ journal แรก นางดูปงแบบหมอคือปงแล้วแบบกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย <laughs> แบบไม่ไหวจะรักษากับมึงแล้วนะ แล้วมันกด แล้วกูเลือกอันไหนเรา เรากดเลือกยังไงล่ะ อ๋อ แม่กูก็ติดอยู่ตั้งนาน อันนี้คืออะไรอะ กาว เรามีอยู่สามอย่าง อ่ะ กด รองเท้า อ้าว เราได้ยาแดง ยาแดง <laughs> ยาดอง เราได้เดรดโดส เข็มฉีดยาสีแดง น่ากลัวชิบหายเฮีย เราให้ยาไปแล้ว
The last dosage of my medicine.
โดสสุดท้ายของยาฉัน
Thank you. And goodbye,
ขอบคุณและลาก่อน
small blue guardian. I feel it working.
ฉันรู้สึกเหมือนกำลังทำงานอยู่ อุ๊ย ยาเราได้ผล ในตอนท้ายรู้สึกว่าเราจะผสมได้เยอะเลยเนาะ อยากรู้ตอนจบอะหาหาตอนจบกันทุกคนไหม หาตอนจบหลายๆแบบ เมื่อกี้เราเอาเป็นกาว กาวกับบลีชเนาะ กาวกับน้ำกรด ถ้าเป็นแผ่นชีสกับรองเท้าล่ะ Dark Ro Dark Red Dose สีแดงเข้ม เราได้เข็มฉีดยาสีแดงเข้มอ่ะ ลองดู มันจะได้เอ็นแบบไหน เห็นแล้วสงสารหน่อยเฮีย ดูแบบเละมากอะ
Finally,
ในที่สุด
the last dosage of my medicine.
ยาเข็มสุดท้ายของฉัน
Something feels wrong.
มันรู้สึกผิดผิด มันแปลกยังไงก็ไม่รู้ Bigger ending แค่ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นนั่นเหรอ เอาละ ผสมยาต่อดีกว่า รองเท้า กับกาว ยาเข็มฉีดยาสีแดง เอ้ย สีเหลือง มึงอ่าน yellow เป็นแดง ฮัลโหล ไหนดูสิ เข็มฉีดยาสีเหลือง มันจะเป็นยังไงเอ่ย
Finally, the last dosage of my medicine.
อือหือ
Hey,
เฮ้ย
what you put in this dosage?
นายใส่อะไรลงไปในยาเนี้ย
I feel kinda dizzy and funky.
ฉันรู้สึกมึนๆ และรู้สึกบอกไม่ถูก
This definitely isn't the right medicine.
นี่มันไม่ใช่ยาที่ถูกต้องแน่ๆเลย
Anyways,
ยังไงก็ตาม
don't worry.
ฉันไม่ไม่ต้อง ห่วง
I'm not mad or anything.
ฉันไม่ได้โกรธหรืออะไรหรอก
The typical move right now
เธอขยับได้ปกตินะ
would be jumping on you really fast, screaming as loud as possible to give you a jump scare, but
ฉันจะโดด ใส่คุณแล้วฉันก็จะ กระโดด
that's just lame.
ตะโกน แล้ว jump scare ใส่คุณนั่น มัน
I would never.
อืม Trolling ending มึงนี่นะมึงนี่นะ เมื่อกี้แปลช้าไปหน่อยโทษที ดังบอกว่าเดี๋ยวฉันก็ไม่ ถ้าฉันถ้าฉันแบบตะโกนเสียงดังแล้วก็ทำตัว jump scare มันจะเป็นอะไรที่แบบดูแบบดูเบ และนางก็ทำอีดอก หล่อนนี่มันร้ายนะ ใส่อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว เรายังไม่ได้ใส่บลีชกับรองเท้า กูนี่มันโง่จริงๆเลย สีขาวว่ะ โอ้สีฟ้า มันฟ้าเหรอวะ ดูยังไงก็ขาว คือกูตาบอดสี ก็ไม่บอดนะ
Finally,
กูนึกว่าเมาส์กูหมุน
the last dosage of my medicine.
Medicine ให้ยาไปเรียบร้อย
No!
ไม่
What did you do to me?
นี่แกทำอะไรกับฉันลง ไป
All my work is ruined now!
งาน ของฉันมันพังหมดแล้ว เราให้ยาที่นางกลับเป็นมนุษย์ว่ะ เอ้ยแมลง เราเหลือกาวกับชีสปะเพราะเมื่อกี้ใส่รองเท้ากับชีสเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่กาวกับชีส โอเค ชีส กาว สีอะไร สีชมพู purple สีม่วง เราได้โดสยาสีม่วง
Finally, the last dosage of my medicine.
Dose of my medicine
Thank you so much,
ขอบคุณมาก
small blue guardian.
ๆ อ้าว โอ้ โอ้ ได้เลย เออ เราฆ่าเขา อืม กูเป็นฆาตกร หาอันอื่นดีกว่า เราก็ยังไม่ได้ใส่รองเท้ากับบลีชปะ รองเท้าผสมบีชเลยยังเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ใช่แหละ ใช่แหละทุกคน ใช่แหละเนาะ นี่เราเก็บไปกี่เอ็นแล้ววะกูลืม เอ๊ะเมื่อกี้เราเก็บกันไปกี่เอ็นแล้ววะ เราเก็บได้กี่เอ็นแล้ววะ ลืม ฮัลโหลสมอง ฮัลโหลสมองมึงยังอยู่ไหมอีหอย น่าจะอันสุดท้ายแล้วแหละ น่าจะอันสุดท้ายแล้วแหละ ใช่แหละ ใช่แหละ เราผสมเกือบครบแล้วนะ
Finally, the last dosage of my medicine.
อือฮึหายาเรียบร้อย
Hey,
เฮ้ย
what do you put in this dose?
นายใส่อะไรลงไปในยาพวกนี้เนี่ย
I feel kinda
ฉันรู้สึกสบายและแบบ
relaxed and euphoric.
ผ่อนคลาย
This definitely isn't the right medicine.
มันไม่ใช่ยาที่ถูกต้องแน่ๆ ยังไงก็ตาม
Anyways, don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I'm not mad or anything.
ฉันไม่ โกรธหรืออะไรหรอกนะ
We all make mistakes.
พวกเราทุก คน
It's no biggie.
ทำผิดพลาดกัน
It doesn't make you a bad person.
เป็นเรื่อง ปกติ มันไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนเลวทางไง
I'm sure you just wanted to help.
ยังไงคืออะไร ฉันแน่ใจเธอก็แค่อยากจะ ช่วยฉัน
Thanks for your time.
ขอบคุณสำหรับที่เสียเวลานะ อะโห some ending ending ที่อบอุ่นใจ ค่ะ ขอบคุณเสียเวลาที่มาดูวิดีโอวิดีโอนี้ค่ะ ตัดจบเลยดีกว่า